ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking ทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ อัปเดตใหม่นะครับ หน้าแรกเลยนะครับ ก็ข้างบนนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแชทนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นแชทส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็ต้อง request ไปก่อนนะครับ มันจะยังส่งข้อความไม่ได้นะครับ เราต้องให้เพื่อนยอมรับก่อนนะครับก็ส่งไปเลยนะครับ จะคุยกับใครก็ส่งไว้ก่อนได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับที่จะเห็นนะครับ ก็ของแต่งตัวนะครับ ก็จะมีของแต่งตัวมาใหม่นะครับ ก็เป็นหมวกนะครับ ก็จะมีหมวกมาใหม่นะครับ แล้วก็เสื้อผ้านะครับ หน้ากากก็เป็นหน้ากากพยาบาลนายแพทย์นะครับ เสื้อผ้าก็จะมีเสื้อนายแพทย์นะครับ แล้วก็ชุดเทควันโดนะครับ ถุงมือก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับ ส่วนกระเป๋าก็จะมีชุดฟังเสียงชีพจรนะครับ ของนายแพทย์เหมือนกันนะครับ กางเกงก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับ รองเท้าก็มีมาใหม่คู่หนึ่งนะครับ สีครีมนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ผมก็จะไม่ใส่นะครับ เป็นเทควันโดนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องท่าเต้นนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรใหม่เหมือนกันนะครับ ท่าเต้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ท่าเต้นไม่มีอะไรใหม่นะครับ ต่อไปเรื่องการแต่งตัวจบแล้วก็จะไปดูเรื่องรถต่อนะครับ รถใหม่นะครับ จะมีรถอะไรมั่งนะครับ คันแรกนะครับ ก็เป็น Ford Mustang นะครับ มันก็มีมาก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าของแต่งใหม่นะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ มันแปลกตาสำหรับผมนะครับ ก็เลยคิดว่าใหม่นะครับ หรือว่าใหม่ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ใครที่รู้ก็บอกได้นะครับ คันต่อไปนะครับก็ เป็นเชฟโรเลตนะครับ Impala นะครับ ปี 1967 นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับของแต่งนะครับ มีแค่สปอยเลอร์นะครับ ข้างหลังนะครับ คันต่อไปนะครับ คันนี้เลยนะครับมิตซูบิชินะครับแห่ไม่ใช่นะครับมิตซูบิชินะครับ Eclipse นะครับ คันนี้ปี 1995 นะครับ ของแต่งก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็แต่งไว้แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น Dodge Charger SRT นะครับ Hellcat คันนี้ก็เหมือนจะเป็นรถตำรวจของต่างประเทศนะครับ ของแต่งก็ของแต่งรถตำรวจเลยนะครับ แต่งไว้แล้วนะครับ ก็ อัปเดตใหม่ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เห็นว่าช่องไหนเขาจะรีวิวมากกว่านี้เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีก็บอกกันได้นะครับ ผมก็ตกหล่นไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็พยายามหาแล้วนะครับ มันก็มีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับรถใหม่ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆของแต่งอื่นๆกันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอติดไฟก่อนนะครับ ติดให้มันเหมือนรถตำรวจนะครับ สำหรับใครที่จะแยกสีไฟนะครับ มันก็จะมีช้อยให้เลือกด้านบนนะครับ ที่เป็นติ๊กถูกนะครับ same color นะครับ แล้วก็ไปแยกมันออกนะครับ แล้วก็มาเลื่อนด้านล่างนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็เลือกสีที่ต้องการไว้ได้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นน้ำเงินแดงนะครับ รถตำรวจนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู เรื่องลายนะครับ ส่วนของลายนะครับ ก็จะมีฟอนต์ใหม่นะครับ ฟอนต์ตัวอักษรใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ จากตอนแรกมีแค่ Godfather นะครับ ตอนนี้ก็จะมีฟอนต์เพิ่มขึ้นมาครับ เป็นภาษายึกยือนะครับ อะไรไม่รู้ครับ อันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับฟอนต์ใหม่นะครับ ก็สวยดีนะครับ สำหรับคนทำลายนี่ชอบเลยนะครับสำหรับอัปเดต patch นี้นะครับ มีลูกเล่นใหม่เยอะขึ้นมากนะครับ ตัวอักษรเท่ๆนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นเรื่องของลายนะครับ สำหรับคนที่ชอบทำลายอนิเมะหรือว่าภาพเหมือนๆนะครับ ภาพเหมือนจริงอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีอัปเดตมาใหม่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น ไล่เงานะครับ เอาไว้ใช้ได้นะครับ ปรับแต่งปรับใช้กันได้นะครับ มันก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ สำหรับใครทำอนิเมะนะครับ ลายพวกนี้ก็มาทำเป็นเส้นผมลูกตาได้นะครับ เพิ่มมิตินะครับ อันนี้ก็ไว้เป็นเส้นผมได้นะครับสำหรับ ใครที่ชอบทำลายนะครับ ก็จะดูสวยขึ้นนะครับ มีมิติมากขึ้นนะครับ หรือว่าใครที่ขี้เกียจนะครับ ก็มีลายสำเร็จมาให้เหมือนกันนะครับ ลายใหม่นะครับ เป็นลายคิงคองนะครับ คิงคองใส่มงกุฎนะครับ แล้วก็ ลายการ์ตูนน่ารักน่ารักนะครับ werewolf รอวันหอนนะครับ แพนด้าแมวนะครับ ฟุตนินจาปลาคาร์ฟนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับลายที่เพิ่มมาใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของล้อนะครับ ล้อที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ คราวที่แล้วที่อัปเดตมานะครับ ก็เป็นล้อแบบใช้เงินเกมซื้อได้นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ล้ออันนี้นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นล้อแบบเติมทองนะครับ ใช้ทองซื้อนะครับ มีเพิ่มเข้ามาประมาณ 10-20 แบบเลยนะครับ ก็ไปเลือกได้กันนะครับ แล้วแต่ชอบกันเลยนะครับ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับล้อนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เรื่องของแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็จะไปดูฟีเจอร์ในเกมนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ แชร์รับเงิน 5,000 นะครับ มันตอนแรกจะมีแค่ Instagram นะครับ ที่รับได้ 5,000 นะครับ แล้วก็จะไม่ขึ้นอีกเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเป็นมี Discord มี YouTube มีอะไรด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Discord รับ 5,000 นะครับ แล้วก็ไปดูในเกมกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในมือถือก่อนเลยนะครับ แอปมือถือที่เพิ่มมาก็เป็นแชทนะครับ เหมือนด้านหน้า front ที่เราเข้าเลยนะครับ หน้าล็อบบี้นะครับ แล้วข้างขวาก็คือการแจ้งเตือนนะครับ ว่าใครขอแชทมาบ้างนะครับ แล้วก็ยอมรับได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมก็จะดูนะครับว่าแมปมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างนะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่นแมป1เท่าไหร่นะครับ เมือง1นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรใหม่นะครับ ตรงนี้มันก็แปลกๆตานะครับ ก็เป็นจุดขายรถนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ จากที่ดูรวมๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ก็ เหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาในแมปนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ซ้ายมือนะครับ ด้านบนข้างล่างแมปนะครับ ข้างๆไมโครโฟนนะครับ มันจะมีไมค์นะครับ อันนี้จะเป็น Cruise Control นะครับ เราสามารถควบคุมความเร็วเหมือนขับอัตโนมัติได้ครับ เราจะให้มันวิ่งไปเรื่อยๆ ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่เราก็ปรับได้นะครับ อย่างนี้ผมก็ปรับไว้ที่ 30 40 นะครับ มันก็จะเร่งความเร็วให้เราอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งนะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจเหยียบคันเร่งนะครับ อนาคตก็ตรงนี้ก็อาจจะโกงได้นะครับ ปรับความเร็วได้นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องไปลองดูนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเครื่องไม่ได้จูนเกียร์อะไรเลยนะครับ มันก็จะอืดๆนิดนึงนะครับ ที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะมีเรื่องของเสียงรถอะไรด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะ ไปฟังแล้วก็รีวิวให้อีกทีในคลิปหน้านะครับ ตรงนี้ก็เหมือนปั๊มจะเป็นแบบใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คือมันแปลกตาสำหรับผมนะครับ คือมันใหม่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าใหม่เวอร์ชันนี้หรือว่าเวอร์ชันที่แล้วนะครับ ตลาดรถก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่มันก็ใหม่นะครับ แต่ว่าใหม่เวอร์ชั่นก่อนนู่นนะครับ อันนี้ก็เวอร์ชั่นล่าสุดก็ไม่ถือว่าใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับ หน้าต่างตั้งค่าก็ ไม่มีอะไรใหม่นะครับ interface กราฟิก ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมก็ แนะนำคอมเมนต์กันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ